สำหรับวันนี้ ก็ถึงวันอะไรเมื่อวานจบเลยวะ
วานิพุทธานุสติ
เนี่ย ถ้าลองซ้อมแก มันเก็บรอยไหลทั้งตูดหมดแล้วเนี่ย มีเข้าทั้งหัวไหลทั้งตูดหมดเหมือนกัน วันนี้ธรรมานุสติกรรมฐาน แต่ความจริงเมื่อวานนี้เรื่องพุทธานุสติกรรมฐานนี่ก็ก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐานนั่นเอง เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าบุคคลใดเห็นตถาคตบุคคลนั้นชื่อว่าเห็นธรรม และบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อว่าเห็นตถาคต ถ้าว่าอย่างนี้นะ คำว่าตถาคตก็หมายถึงตัวของพระองค์เอง ฉะนั้นการเห็นเลือดเนื้อคือร่างกายของพระพุทธเจ้า ถือว่าไม่มีความหมาย เพราะคำว่าพระพุทธเจ้าก็หมายถึงว่าพระองค์เป็นผู้ทรงธรรม ตอนนี้ก็มีเรื่องปรากฏในสมัยที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่ ในตอนนั้นพระวักกลิ ท่านเห็นพระพุทธเจ้าเวลาเสด็จไปไหนและเวลาจะเทศ เพราะว่าตอนนั้นศาสนามีมากแล้วก็พุทธศาสนานี่เกิดขึ้นมาใหม่ๆถ้าไม่มีอะไรเป็นกรณีพิเศษชาวบ้านเขาก็ไม่สนใจ เพราะว่าศาสนาที่เขาเกิดขึ้นก่อนมีมากแล้วก็มีคณะมีลูกศิษย์ลูกหามากยากที่จะทำลายเขาได้ หรือว่ายากที่จะดึงศรัทธาให้เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าในฐานะที่เป็นอัจฉริยมนุษย์ เวลาพระองค์เสด็จไปแสดงพระธรรมเทศนาที่ไหน หรือว่าอยู่ในพระวิหารก็ตาม มักจะแสดง อะไรเปล่งฉับพลันรังสีรัศมีหกประการ เหมือนกับพระอาทิตย์ทรงกรด คือรัศมีเนี่ยเป็นแสงออกมาจากพระองค์หกสีด้วยกัน มีอาการเหมือนพระอาทิตย์ทรงกรดแต่พระรูปพระโฉมของพระองค์ก็สวยอยู่แล้วเป็นเหตุให้บุคคลทั้งหลายพอใจ บางทีเขาจะไม่พอใจในธรรมะอยู่ก่อนยังไม่เลื่อมใสแต่ก็พอใจในความสวยสดงดงาม แต่ว่าการแสดงความสวยสดงดงามนี่พระพุทธเจ้าไม่ได้หวังกิเลส หวังอย่างเดียวคือจะดึงใจคนเข้ามาสู่ เพราะจริยาของพระพุทธเจ้ามีสี่อย่างผมจำได้หมดหรือไม่หมดก็ไม่รู้ หนึ่งรูปปมาริกา สองรูขัปปมาริกา สามธรรมปมาริกาสี่โคสัปปมาริกาเอาไม่ลืมฮะ ยังไม่ลืมนะหากินเลิกเทศมายี่สิบปีได้นะ นะ ยังยังพอค้นพบ รูปปมาณิกาพระพุทธเจ้ามีรูปร่างหน้าตาสวดทรงสดสวยเป็นพิเศษ เรียกว่าสวยเป็นพิเศษอาการสามสิบสองของพระองค์ครบถ้วนบริบูรณ์ แล้วก็มีลักษณะปลีกย่อยอีกแปดสิบอย่างซึ่งครบถ้วนทุกอย่างบริบูรณ์ทุกอย่างจะมีความสวยสดงดงามมากนี่เฉพาะรูปกายนะ คือหนึ่งพระพุทธเจ้ามีรูปสวยเรียกรูขัปปมาณิกา สองพระพุทธเจ้ามีความเศร้าหมอง คือว่าพระพุทธเจ้าห่มผ้าย้อมน้ำสีน้ำฝาด ไอ้น้ำกลัก ย้อมน้ำย้อมน้ำสีฝาดเป็นย้อมน้ำฝาดทำให้สีผ้าเศร้าหมองเรียกว่ารูขัปปมาณิกา ทำให้แลดูส่วนที่ไม่สวยถ้าคนที่ต้องการจะสวยก็ดูพระรูปโฉมรู้ว่าฉัพพรสัพพันรังสีรัศมีหกประการ ตอนนี้บางคนที่เขาไม่ชอบสวย <coughs> ว่าสมณะนี่สวยไม่ได้ก็ดูผ้าที่ห่ม พระพุทธเจ้าก็มีของที่ไม่สวยให้ดูเหมือนกันคือผ้าห่มในน้ำน้ำน้ำฝาด ให้น้ำกลักอะไร แก่งขนุนใช่ไหม น้ำกลัก ตอนนี้การผ้านี่มันมีอยู่ได้ว่าถ้าเราไม่มีสีกลักก็ใช้สีเหลืองเจือแดงเข้มนิดหน่อย อย่างนี้ก็ใช้ได้ นิโคสัปปมาณิกาพระพุทธเจ้าทรงมีเสียงไพเราะ เสียงเนกังวานเป็นพิเศษมีความไพเราะจะเล็กก็ไม่เล็กจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่มีความนิ่มนวลมีกังวานจับใจคนฟัง อันนี้ธรรมปมาณิกาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเป็นที่เข้าใจของประชาชนคือเป็นที่ถูกใจ นี่พระพุทธเจ้าทรงมีคุณธรรมสี่อย่างเป็นกรณีพิเศษซึ่งคณาจารย์อื่นไม่มี นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่พระพุทธเจ้าจะแสดงพระธรรมเทศนา ถ้ามีความสำคัญ โดยเฉพาะก็คือว่าถ้าแสดงพระธรรมเทศนาในพระมหาวิหาร เพราะการแสดงเทศนาคือเทศในวัดเนี่ยคนมามาก ในคนในสมัยนั้นก็มีครูบาอาจารย์มากก็มีคณาจารย์เก่าอยู่เยอะ ก็ต้องแสดงความเด่นเป็นพิเศษนั่นก็คือฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ แลดูคล้ายๆกับพระอาทิตย์ทรงกรดความสวยงดงามก็ปรากฏ นี่ต่อมาท่านไปเทศในเมืองอารวี ท่านวักกะลิเป็นลูกของเศรษฐี เห็นพระพุทธเจ้าสวยคือรูปร่างก็สวย และแถมมีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ อยู่ตลอดวันเวลาแสดงธรรม นี่ท่านไม่ได้มีความเลื่อมใสในธรรมะของพระพุทธเจ้า ต้องการเห็นความสวยของพระพุทธเจ้าอย่างเดียว ก็เลยขอบวชในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็ให้บวช หากว่าพวกท่านจะถามว่าพระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูคือรู้อะไรทั้งหมด ในเมื่อพระวักกะลิไม่ต้องการธรรมะทำไมจึงให้บวช แต่นั่นก็ต้องทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงมีอตีตอตีอนาคตังสยาน คำว่ารู้ทั้งหมดมีทั้งอตีตังสยานและอนาคตังสยาน คำว่าอนาคตังสยานเนี่ยทรงทราบว่าต่อไปพระวักกะลิจะได้สำเร็จอรหัตผล ไอ้ว่าจะมาบวชดูความสวยความงามเฉยๆนี่พระองค์ไม่ให้บวชแน่เพราะไม่มีประโยชน์ ในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระวักกะลิบวชแล้ว พระวักกะลิแกก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไร บิณฑบาตแล้วตอนเช้าที่คนก็มาประชุมกัน พระพุทธเจ้าจะเทศน์พระพุทธเจ้าต้องเปล่งฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ พระวักกะลิแกก็ไปนั่งดูเฉยๆชอบสวย แกดูแบบนี้มาสามปีไม่ได้อะไร ศีลมีไม่มีศีลต้องมีแน่นะถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าขับเปรตแน่ แต่ก็มีจิตนั่งดูความสวยของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวศีลจะขาดได้ยังไงใช่ไหมไม่มีอะไรจะขาด ศีลน่ะมีแน่แต่ว่าไม่ตั้งใจปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าทรงปล่อยมาแบบนี้ถึงสามปี มาวันหนึ่งพระพุทธเจ้าเห็นอุปนิสัยของวักกะลิว่าวันนี้จะได้สำเร็จอรหัตผล ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงเรียกพระวักกะลิเข้ามาใกล้พระวักกะลิ เธอเนี่ยเป็นโมฆะบุรุษ รู้จักก็โมฆะบุรุษก็แปลว่ายังไง เลิน โมฆะบุรุษก็แปลว่าไงวะ อืม เนี่ยรู้ได้ไงเขายังไม่ได้บอกอ่ะ ถ้ายังไม่ได้บอกแกรู้มันซวยเต็มทีอ่ะ โมฆะบุรุษก็แปลบุรุษเปล่าคือไร้ประโยชน์ไม่มีความหมายโมฆะนี่ก็แปลเปล่าเปล่าเพื่อว่างๆหาประโยชน์อะไรไม่ได้ ว่าเธอนี่เป็นโมฆะบุรุษเราไม่ต้องการคนประเภทนี้ไว้ในสำนักของเรา นี่สามปีนะ ปีก่อนๆไม่ไล่มาไล่กันวันนี้ ใช่ไหม มันไล่กันอีวันที่จะได้อรหัตผล มันก่อนจะขืนไล่พระวักกะลิบ้าแน่ไม่มีประโยชน์ วันนั้นท่านเห็นว่าบารมีของวักกะลิเนี่ยอาศัยศรัทธาที่เห็นความสวยสดงดงาม แล้วก็นั่งดูพระพุทธเจ้าสวยแล้วก็พระพุทธเจ้าก็เทศ ท่านจะตั้งใจฟังเทศหรือไม่ตั้งใจฟังก็ตามมันก็ซึมเข้าไปทีละน้อยละน้อยอย่างไม่รู้ตัว ในตัวซึมเข้ามาทีละนิดทีละนิดเนี่ยมันก็เต็มได้เหมือนกันใช่ไหมคุณแป๊ก อืมเห็นไหมก็หม้อกรองนะ หม้อกรองสมัยโบราณที่เขาทำได้อะไรได้ทรายปูนน่ะนะ เอาน้ำใส่ไปหยดติ๋ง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 มันก็สามารถทำภาชนะให้เต็มได้ นี่พระวักกะลินั่งฟังเทศมาสามปีแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจฟังดูความสวยของพระพุทธเจ้าอย่างเดียว นี่ตัวฟังมาฟังมามันไหลซึมเข้าไปจับใจทีละน้อยละน้อยในที่สุดบารมีก็เต็มพอที่จะเป็นพระอรหันต์ได้ แต่ในพระพุทธเจ้าก็ทรงพิจารณาด้วยอำนาจพระพุทธญาณ คือคำว่าพระพุทธญาณนี่มีเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้น พระอรหันต์ทั้งหลายแม้แต่พระโมคคัลลาภาษารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกจัดว่าเป็นมีคุณธรรมพิเศษยิ่งกว่าพระสาวกองค์อื่นก็ไม่มีมีไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้บำเพ็ญบารมีมาด้านความเป็นพระพุทธเจ้า นี่ท่านทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่าวักกะลิได้อรหัตผลแต่ถ้าว่าถ้าเราจะสอนวักกะลิแบบคนธรรมดา อันนี้ไม่มีผล มีทางเดียวไล่วักกะลิออกจากสำนัก ในตอนเช้าเมื่อพระองค์เห็นพระวักกะลิก็มานั่งใกล้ จึงได้เรียกพระวักกะลิเข้ามาบอกว่าวักกะลิ เธอเป็นโมฆะบุรุษ คนที่มาอยู่กับเราเนี่ยเราต้องการอย่างเดียวคือคนเข้าถึงธรรม แต่ว่าเธอนี่มาอยู่กับเราสามปีแล้วไม่ต้องการอะไรต้องการแต่อย่างเดียวคือดูฉับพลันรังสีรัศมีของประการ ในการเห็นรูปกายของเรานี่มันไม่มีประโยชน์ เธอจงออกไปจากสำนักของเราเดี๋ยวนี้ นี่พระพุทธเจ้าไล่ นี่ใครว่าพระพุทธเจ้าใจดีไม่แน่ นะ มันไล่สลายองค์แล้ว ยังมีพระองค์หนึ่งมาบอกว่าเทศโมนยปฏิบัติ ถ้าไม่เทศโมนยปฏิบัติจะสึกท่านบอกว่าเวลาบวชไม่ได้สัญญากันวันนี้ ว่าจะเทศโมนยปฏิบัติให้ฟัง เมื่อแกอยากจะสึกแกก็เชิญสึกไปฉันไม่ชวนจะบวชนี่ เห็นไหม ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปนั่งเอาใจคนถ้าสิ่งใดถ้าไม่มีประโยชน์พระพุทธเจ้าไม่ยอมปฏิบัติตาม ก็ประโยชน์ที่จะพึงได้ก็ต้องเป็นประโยชน์โดยธรรมคือทำความสุขให้เกิดแก่บุคคลผู้นั้น นี่เมื่อพระวักกะลิถูกพระพุทธเจ้าไล่อยู่ได้ที่ไหนล่ะ ถ้าพระองค์อื่นไล่ยังพอมาหาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งได้ อาจจะสั่งว่ายังไม่ให้ไปก็ได้อย่างพระอะไรจุลปันถก ถูกพี่ชายไล่พระจุลปันถกก็มาขอลาบอกพี่ชายไล่จากสำนัก เมื่อถามพระจุลปันถกว่าเธอบวชในสำนักคือเป็นสาวกของพี่ชายเธอหรือเป็นสาวกของตถาคต พระจุลปันถกก็บอกว่าบวชเป็นสาวกของพระองค์พระเจ้าค่ะ ท่านก็เลยบอกว่าถ้าพี่ชายเธอไล่เธอก็จงมาอยู่กับตถาคต ใช่ไหม นี่ถ้าคนอื่นไล่พระพุทธเจ้ายับยั้งได้เมื่อพระพุทธเจ้าไล่ใครจะเป็นคนยับยั้ง ไม่มี พระวักกะลิก็เสียใจว่าเออเรามาอยู่กับพระพุทธเจ้าด้วยความหวังดีหวังดีอย่างเดียวดูสวย แล้วก็เป็นคนไม่ใช่หัวดื้อนะไม่หัวดื้อไม่หัวรั้น ว่านอนสอนง่ายปฏิบัติตนดีพระพุทธเจ้าเสด็จไปไหนพระวักกะลิก็ตามไปเหมือนกับปัจฉาสมณะ ใครก็เงาติดตามตัว ตอนนี้พระวักกะลิถูกไล่ก็เสียใจคิดว่าถ้าเราจะไปบ้านเราก็อายเขา คนบ้านเราเมืองอาราวีที่เขามา แล้วก็เป็นชาวกุรุรัฐ ที่เขามาบวชอยู่ที่นี่เขาได้พระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ แต่ว่าเรามาอยู่กับพระพุทธเจ้าเราไม่ได้อะไร ถ้ากลับไปเขาถามว่าเวลานี้ท่านได้อะไรบ้าง ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้อะไรเลยชาวบ้านก็จะพากันเหยียดหยาม จะไม่อายชาวบ้านแต่เราแต่ผู้เดียวบิดามารดาญาติตระกูลทั้งหมดจะอายชาวบ้านเขาด้วยเพราะอาศัยเราเป็นคนชั่ว ดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าไล่แล้วเราอยู่กับพระพุทธเจ้าไม่ได้ เราก็จะไม่ไปบ้าน เราจะไปโดดเขาตายดีกว่า ไม่ ไม่ใช่เขาวัวนะ เขาวัวที่ไม่ตาย ไอ้เขาตายนี่คือเขาควายที่มันตายแล้วนี่อีกเรื่อง อันนี้เขาลูกสูงสูงยังเงื้อมผาคือยอดของภูเขาคิชกูฏ ก็อยู่ใกล้ ท่านก็ย่องไปบนยอดภูเขาคิชกูฏ ไปถึงเงื้อมผา ไอ้เขาที่มันย้อยยื่นออกมาก็ตั้งใจจะโดด ตั้งใจจะทำลายชีวิตเสียว่าชีวิตนี้ไม่มีประโยชน์เราอยู่กับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ไล่ ถ้าเราจะกลับไปบ้านทางบ้านก็จะประณามเราร่างกายไร้ประโยชน์ทำลายร่างกายมาเสีย ใครจะว่ายังไงเราก็ไม่ได้ยินอีก นี่ก็มาชนกับอารมณ์จิตที่เรียกว่าหมดอะไรในร่างกาย เตสังอูปสโมสุโขการเข้าไปสงบกายนั่นจะเป็นสุข อารมณ์ของพระวักกะลิเนี่ยน้อมจิตเข้ามาสู่ตอนนี้ ว่าเห็นว่าร่างกายไม่มีประโยชน์ถ้ามีร่างกายอยู่ก็อายชาวบ้านแต่ความจริงไม่ได้นึกว่าจะไปนิพพาน ไปบ้านก็ไม่ได้อายเขาอยู่กับพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้พระพุทธเจ้าไล่หมด หมดอะไรในชีวิตตั้งใจจะโดดเขาตาย พระพุทธเจ้าทรงอยู่ในพระมหาวิหาร ทรงทราบจิตของพระวักกะลิว่าเวลานี้ตัดสินใจแล้วจะตายดีกว่าอยู่ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูจึงได้เปล่งฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ ไปเฉพาะหน้าพระวักกลิ คำว่าเปล่งแสงไปเนี่ยรัศมีแปลว่าแสง แต่สิ่งที่ปรากฏไม่ใช่แสงเหมือนกับพระองค์ไปนั่งอยู่ข้างหน้าพระวักกลิ แล้วก็พูดกับวักกลิว่าวักกลิบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อว่าเห็นตถาคต ฉะนั้นการที่เธอมาอยู่กับตถาคต แล้วก็นั่งดูรูปกายของตถาคตอยู่อย่างนี้ไม่มีประโยชน์ สิ่งที่มีประโยชน์ก็คือโจเธอทงตามจิตให้เข้าถึงธรรม เพราะว่าร่างกายของตถาคตเนี่ยเธอจะดูสักเท่าไรก็ตามมันจะไม่ได้ทรงอยู่นาน ตถาคตถึงแม้ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าก็จริงร่างกายมันก็แก่ร่างกายมันก็ทรุดโทรมร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรก ผิวพรรณภายนอกของตถาคตแลดูสวยสดงดงามจริง แต่ภายในหนังเข้าไปเนี่ยเต็มไปด้วยของสกปรกทั้งหมด ฉะนั้นเธอจงอย่าสนใจกับร่างกายของตถาคตจงสนใจแต่เฉพาะธรรม เมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรัสอย่างนี้แล้วก็ทรงให้ธรรมะเป็นพิเศษให้พิจารณาเห็นว่าอัตภาพร่างกายนั้นมันเป็นของไม่ดี มันไม่มีการคงทนถาวรมันมีการเสื่อมเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไป ขณะที่ทรงกายอยู่ก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสมมแล้วก็มีทุกข์ในที่สุดก็ทำลายตัวเองคือตาย ไม่ต้องมีใครเขาฆ่ามันก็ตายของมันเอง เมื่อพระกลิได้ฟังก็ทักใจชื้น มีกำลังใจดีคิดว่าเอ๊ะเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์เรา แล้วให้เราพิจารณาขันธ์ห้าคือร่างกายว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเป็นของไม่ดีเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป และร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรก แล้วตั้งกายเต็มไปด้วยความทุกข์ในที่สุดมันก็สลายตัว นี่ความจริงพระพุทธเจ้าเมื่อเกิดใหม่ๆก็เหมือนคนธรรมดาเป็นเด็ก แล้วต่อมาก็โตขึ้นมาทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งถึงความเป็นผู้ใหญ่เต็มที่เวลานี้องค์สมเด็จพระจินสีก็มีอายุปาเข้าไปนั้นสี่สิบกว่าแล้ว เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วนี่เริ่มแก่ ร่างกายไม่เหมือนเก่า แล้วต่อไปร่างกายนี้ก็จะทรุดโทรมลงไปทุกทีทุกทีนี่เป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแบบนี้ เมื่อองค์สมเด็จพระจินสีเห็นพระวักกลิคิดถูกก็กลับ เพื่อปล่อยคือว่าถอนฉัพพรรณรังสีกลับก็เพราะเหมือนกับพระองค์เดินกลับ เมื่อพระองค์เดินกลับแล้วพระวักกลิมีใจดีแล้วเนี่ยว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้โกรธ ถ้าโกรธเราจริงๆทำไมจะตามมาสอนเรา ได้กล่าวว่าบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อว่าเห็นตถาคต ก็หมายความว่าถ้าเราเห็นธรรมะเมื่อไรเราก็ชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น นี่เราต้องการเห็นพระพุทธเจ้าตามปกติตลอดเวลา เวลานี้เรายังเป็นคนไม่เห็นธรรมเวลาที่พระพุทธเจ้าเปล่งฉับพลันรังสีเราก็ต้องไปนั่งไกลๆ ถ้าไม่อย่างนั้นเราไม่เห็น ถ้าเราเห็นธรรมแล้วเราอาจจะเห็นพระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหนก็ตามไกลแสนไกลยังไงก็ตามแล้วอาจจะเห็นท่าน นี่ความจริงตอนนั้นท่านก็หลงผิดเหมือนกันนะ คิดว่าถ้าเห็นธรรมเสร็จแล้วแล้วก็จะได้เห็นพระพุทธเจ้าตลอดวัน ไม่ต้องออกมาจากกุฏิก็เห็นได้ แต่ใจคิดไปอย่างนั้น ก็เลยไปนั่งปลงขันธ์ห้าว่าภาพนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายมีความเสื่อมอยู่ตลอดเวลาร่างกายสลายตัวไปในที่สุด ชั่วขณะเดียวก็ปรากฏว่าท่านพระกลิได้อรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลอันดับสูงสุดในพระพุทธศาสนา ใช่ไหม นี่เป็นอันว่าตอนนี้พระภักกลิก็เห็นพระพุทธเจ้าตลอดเวลา ว่าคำว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เลือดไม่ใช่เนื้อไม่ใช่ร่างกาย ถ้าว่าเลือดเนื้อร่างกายของพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้วแล้วก็เมื่อพระองค์ทรงออกมาจากครรภ์พระมารดา ก็ไม่ต้องแสวงหาพิเนศกรมไม่ต้องมาค้นคว้าธรรมะ นี่ความจริงเลือดเนื้อและร่างกายไม่ใช่พระพุทธเจ้าความเป็นพระพุทธเจ้าก็คือการทรงธรรมเป็นผู้รู้เป็นกรณีพิเศษ นี่เมื่อวานนี้เราเรียนกันถึงพุทธานุสติกรรมฐาน ที่เราจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าได้เพราะอาศัยการเข้าถึงธรรม ในวันนี้เราก็มาเรียนธรรมานุสติกรรมฐานน่ากลัวมันซ้ำตัวเก่าซะมั้งคนแป๊ก ซ้ำแล้วไม่ซ้ำ ฮะ ซ้ำแหงฮะ อำนาจของเมื่อวานนี้เราเรียนนี่ว่าความดีของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าทรงสอนถ้าจะกล่าวไปมันก็ไม่จบ เพราะว่าความดีของพระพุทธเจ้าในพระบาลีว่าพุทโธอัปมาโน ขึ้นชื่อว่าความดีของพระพุทธเจ้าเนี่ยหาประมาณไม่ได้จะนับเท่าไหร่มันก็ไม่พอจะประมาณเท่าไหร่มันก็ไม่พอแล้วก็เลยย่อลงมาสามอย่างตามที่คติของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงสอนว่าหนึ่งสัพพปาปัสสะอกรณัง พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ละความชั่วทั้งหมด สองกุศลสูปสัมปทา พระพุทธเจ้าให้ทำแต่ความดี สามสจิตตปริโยทปนังพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ชำระจิตให้ผ่องใสจากอำนาจของกิเลส เอตังพุทธานาสาสนังพระองค์ทรงรับรองว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสเหมือนกันอย่างนี้ทั้งหมด นี่พระองค์ทรงรับรอง ว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสเหมือนกันหมด นี่เป็นอย่างนั้น นี่เมื่อวานนี้เรามานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าว่าสอนให้เรารู้จักความชั่วแล้วก็ละชั่ว และให้ประพฤติความดีทำจิตให้ผ่องใส วันนี้ก็มานั่งถึงความดีของพระธรรม ความจริงพระธรรมนี่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าทรงสร้างขึ้น นี่เรามาดูตัวพระธรรมกันใหม่ว่าพระธรรมรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เอ๊ะ เออคุณจรินเคยเห็นพระธรรมไหมวะ รูปร่างเป็นยังไง แล้วเสร็จ แล้วก็จะมาเอาพระธรรมไปได้ยังไงอ่ะ ไม่เห็นเลยโอ้เคยเห็นไหม
เคยเห็นกันในตู้
โอ้ใช่ได้วะ ทำดันอยู่ในตู้มาดิ่งท่าพิมปลายเลย นะพระธรรมแกปลวกฉะหมดแล้ว เออเขาเรียกตู้พระธรรมนี่นะ เอาไอ้ตู้ที่พระท่านทำมันนะ ถ้าตู้เจ๊กทำมันไม่ใช่ ยังไง โคศก ใช่ไหม ตู้ไหนพระทำเอานั้นเรียกว่าตู้พระทำนะ ถ้าตู้ช่างเขาทำมานะไม่ใช่ตู้จะไม่ใช่ตู้พระธรรมตู้ช่างทำ นี่คำว่าพระธรรมเนี่ยเราหาตัวกันไม่ได้ จะหาเป็นตัวนะไม่มีเพราะว่าเป็นคุณธรรมพิเศษ นี่ได้กล่าวว่า พระพุทธเจ้าเองก็ไม่ได้สร้างพระธรรมขึ้นมา พระธรรมนี่เป็นของประจำอยู่ในโลกเป็นปกติแต่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รวบรวมธรรมเอามาสอนพวกเรา นี่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงเคารพในพระธรรม แล้วกล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งไปนาเอาเราพระธรรมไว้อันดับสองเรายกพระพุทธเจ้าไว้อันดับหนึ่ง แต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ว่าอย่างนั้น พระพุทธเจ้ากล่าวว่าธัมโมคลุกาตโพ เราเองก็เป็นผู้เคารพในพระธรรมเหมือนกัน เอ๊ะ นี่พระพุทธเจ้ากับพระธรรมนี่ใครโตกัน นั่นคุณจริน ใครโตใครแน่เนี่ย ฮะ นึกไม่ออกสิ พระพุทธเจ้าโตกับพระธรรมหรือพระธรรมโตกับพระพุทธเจ้า เอานั่นนะ ลองเดาๆสิ ใครโตกัน ฮะ โอ้แล้วกันไหม
พระธรรมโตกว่า
ทำไม เอาตู้ใหญ่ อ๋อ ใช่ เอาตู้ใหญ่นะ เอาทำก็ไม่ได้ตู้เต็มตู้เลยตู้นะพระพระพุทธเจ้าเข้าไปนอนได้นะ อันนี้เป็นความจริงว่าพระธรรมในโตกว่าพระพุทธเจ้าแต่ว่าที่เรายกพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแรกเป็นที่พึ่งแรกก็เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้พระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงคงค้นคว้าพระธรรมมาสอนเราเราก็ไม่พบพระธรรม ความจริงธรรมะนี่เราพบแต่ว่าเราไม่ยอมเคารพในธรรม นี่นี่มันตัวสวยฮะ ก็เรียกว่าจอมสวย ตอนนี้ที่ว่าพระพุทธเจ้าบอกธัมโมครุกาตโพเราเองก็เป็นผู้เคารพในพระธรรมเพราะอะไร เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงเคารพในไตรลักษณะสามประการ ไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์ก็ลักษณะ แล้วก็ไตรแปลว่าสามลักษณะก็ว่าอาการ สามอย่าง เพื่ออนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตัว อันนี้พระพุทธเจ้าทรงเคารพมาก และโดยในเฉพาะอย่างยิ่งท่านกล่าวกับพระสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร เราเองก็เป็นผู้มากด้วยอานาปานุสติกรรมฐาน นั่นแสดงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยถึงแม้จะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตาม ไม่เคยทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานคือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ในตอนหนึ่งนะ นี่ตอนหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงถามพระอานนท์ พระอานนท์เป็นพระโสดาบัน ทรงถามว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์บอกว่าคิดถึงความตายวันละประมาณเจ็ดครั้งพระเจ้าค่ะ ท่านใช้คำว่าประมาณคือบางวันมันก็ถึงบางวันมันก็ไม่ถึง บางทีบางวันอาจจะเลยไปบ้างก็ตามแต่ใช้คำว่าประมาณ พระพุทธเจ้าได้บอกว่าอานนท์แม่นี่เธอยังห่างมากทั้งนี้ ไอ้การคิดความถึงความตายของเธอเนี่ยห่างไปแต่ตถาคตเนี่ยคิดถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก นี่ความตายก็ดีอานาปานุสติกรรมฐานก็ดีนี่เป็นสมถะภาวนานะ ใช่ไหม เป็นสมถะภาวนาพระพุทธเจ้าเองก็ยังทรงสมถะภาวนา แล้วก็การที่พระเจ้าเห็นว่าร่างกายเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัวตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงเคารพทั้งสมถะและทั้งสวิปัสสนาทั้งสองอย่าง ฉะนั้นถ้าใครก็ถามว่าสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยอะไรมันดีกว่ากัน เราก็ต้องตอบว่ามีความสำคัญเท่ากัน แต่มันใช่กันคนละอย่าง ถ้าก็จะถามว่าเกลือกับส้มเนี่ยอย่างไหนมันดีกว่ากัน พี่ทูลจะตอบได้ไหม เกลือกับส้มอย่างไหนดีกว่ากัน
ดีเท่ากัน
มันต่างคนต่างดีใช่ไหม ไอ้ส้มมันก็ดีด้านเปรี้ยว และเกลือมันก็ดีด้านเค็มจะไปแข่งกันยังไงไอ้เปรี้ยวกับเค็ม เอาควายกับช้างไปวิ่งแข่งกันมันไม่มีแพ้ไม่มีชนะไอ้ช้างมันโตกว่ามันเสียเปรียบนะ ถ้าชนะเขาบอกไอ้ช้างไม่เป็นเรื่องแกมันโตกว่านี่หว่า ไอ้ควายแพ้มันบอกมันตัวเล็กกว่าเนี่ยแต่ไอ้เจ้าช้างละยำดันวิ่งสู้ควายไม่ได้แต่ยำใหญ่คนนี้แพ้แน่ นะ นี่เป็นอันว่าสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยมีคุณกันคนละแบบแต่ว่าต้องคู่กันไปสมถะเป็นตัวคุมอารมณ์จิต ถ้าอารมณ์ของเราฟุ้งซ่านแล้วไม่มีโอกาสจะพิจารณาวิปัสสนาญาณ ถ้าหากว่า วิปัสสนาไม่มีมีแต่สมถะมันก็ไม่ทรงตัวได้นาน ถ้ามีแต่สมถะอย่างเดียวเราไม่มีวิปัสสนาญาณ เราก็ไม่สามารถจะตัดกิเลสได้ปัญญามันไม่เกิด เป็นอันว่าสมถะเหมือนการเพาะกำลังกาย ทำกำลังกายให้มีกำลังมากๆมีความแข็งแรง วิปัสสนาเหมือนกับอาวุธ สำหรับประหารประหารข้าศึก ถ้าเรามีแต่อาวุธที่มีคมกล้าแต่ว่าร่างกายอ่อนแอมันจะไปสู้หมาที่ไหนฮะ สู้หมาได้ไหมจริน แต่ว่าแต่หมานี่มดยังสู้ไม่ได้เลย มันเดินไม่ไหวอ่ะ มันสู้ใครก็ได้แต่ว่าถ้าเรามีแต่กำลังถ้าไม่มีอาวุธ ข้าศึกมีอาวุธมาเราก็เสร็จ นี่มันก็มีทั้งสองอย่างทั้งกำลังและทั้งอาวุธมีด้วยกันทั้งคู่ จึงจะถือว่าใช้ได้อันนี้มันกลับหน้าเทป